ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เวอร์ช่อง Moto FOGAS นะทุกคนก็คลิปนี้นะทุกคนก็เราได้ของมาแล้วนะจากแอป mangou นะทุกคนจากแอป mangou นะครับตรงนี้นะถ้าใครไม่เคยเล่นนี่เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดู มันจะได้ยินเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะนี่มันจะเป็นตัวนี้อ่ะทุกคนนี่เห็นไหมถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้นะทุกคนผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมขึ้นให้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนนี่มันก็จะเป็นการสุ่มนะทุกคนเป็นการสุ่มนะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกล่องดูดีกว่านะทุกคนก็มาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะทุกคนตรงนี้นะครับนี่ตัวที่ผมสั่งไปนะไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่นะตัวเก่าที่ผมทำคลิปไปผมโดนแบนนะทุกคน มันโดนแบนอ่ะผมก็เลยทำการสร้างใหม่นะทุกคนแล้วก็ทำการรอของนะทุกคนนี่มันมีของอยู่ประมาณ3อย่างนี่แหละมันมีอยู่มีตัวใบพัดด้วยนะทุกคนแล้วก็มีแบบสำรองด้วยนะครับตอนนี้ขึ้นกำลังส่งนะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะทุกคนได้อะไรนะสำหรับแอป mangou เกมนี้นะไม่ใช่เกมนี้ดิเป็นแอปนี้นะทุกคนตรงนี้นะครับก็เป็นเกมฟรีนะทุกคนตัวนี้นะครับผมก็หมุน1ครั้งเองนะทุกคนหมุน1ครั้งถึง2ครั้งนะทุกคนส่วนนั้นผมก็ปั๊มเอานะทุกคนตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูดีกว่านะทุกคนว่าพัสดุตัวนี้นะครับเราจะได้จริงหรือเปล่านะตรงนี้นะครับเราก็ทำการกดคลิกแบบนี้เลยนะครับนี่ โอ้โห เปิดโคตรยากเลย ตรงนี้นะครับก็ขออนุญาต ปิดตัวนี้ไว้ละกันนะทุกคนเลขหมายพวกนี้นะทุกคนก็ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเปิดดูดีกว่านะทุกคนตัวนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมแจกอั่งเปาแล้วกันนะทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวผมแจกอั่งเปาแล้วกันนะ เป็นเลขพัสดุพวกนี้นะครับเดี๋ยว เราก็ต้องการ นี้เห็นไหมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูดีกว่านะครับว่ามันจะตรงตามที่เราได้หรือเปล่านะทุกคนตรงนี้นะครับก็ โอ้โหมีตัวแรกนะทุกคนตัวแรกนะครับก็จะเป็น power bank นะผมคิดว่านะเป็น power bank นะตัวแรกนะตัวที่2นะครับก็จะเป็นพวก ใบพัดหรือเปล่านะทุกคนใบพัดนะเดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องออกนะเราก็จะได้อยู่3ตัวนะทุกคน3ตัวนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะนี่เดี๋ยวผมขึ้นให้เพื่อนดูนี่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะตัวแรกก่อนดีกว่านะทุกคนว่ามันตรงตามนี้หรือเปล่านะทุกคนตรงนี้นะครับถ้าใครโหลดเล่นนะทุกคนถ้าใครโหลดเล่นนะทุกคนมันก็ จะได้หมุนฟรี1ครั้งอ่ะทุกคนมันจะได้หมุนฟรี1ครั้งนะทุกคนถ้าใครสมัครนะเดี๋ยวผม ก็จะทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันนะครับใต้ล่างคลิปถ้าใครอยากลองเล่นดูนะผมก็ไม่ได้ลงทุนอะไรนะทุกคนไม่ได้ลงทุนอะไรมาดูของกันดูก่อนดีกว่านะทุกคนว่า มันจะได้อะไรนะทุกคน โอ้โห นี่นะทุกคนเฮ้ยเป็นกล่องแบบนี้อ่ะใบพัดอ่ะทุกคนเป็นใบพัดนะตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นใบพัดตัวที่2มาดูว่าเราจะได้อะไรนะ ขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะทุกคน <laughs> ก็ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ นี่ เขาจะได้กล่องแบบนี้ตัวที่2มานะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น power bank นะครับ power bank นะ ขออนุญาตใช้กรรไกรนะ นี่แกะออกมาเลยทุกคน ตรงนี้นะครับ ก็ผมก็ยังไม่ได้เติมเข้าอะไรนะ ก็รอของอยู่นะทุกคนรอของก็ประมาณ 7 วันกว่าๆนะทุกคน 7 วันกว่าๆของก็มาแล้วนะทุกคน ก็สำหรับคนที่ถามหาเฮ้ยพี่ของมันมายังก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครได้กระปุกข้าวพวกนี้นี่เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนี่ได้กระปุกข้าวพวกนี้ก็รอการจัดส่งได้นะทุกคนรอการจัดส่งได้นะครับ ตรงนี้นะผมก็ทำฟรีนะทุกคนนี่มันจะให้เราทำการเปิดกล่องแบบนี้อ่ะทุกคน เฮ้ยทำไมกล่องไม่มีอ่ะกล่องน่าจะหมดอายุแล้วนะทุกคนนี่ถ้าใครอยากเล่นฟรีนะครับกล่องฟรีตรงนี้นะครับเราก็สามารถทำการเล่นได้นะทุกคนถ้าใครอยากกดกล่องฟรีพวกนี้นะครับถ้าใครสมัครเป็นครั้งแรกนะทุกคนเดี๋ยวมันคงจะไม่ขึ้นอ่ะนี่ถ้าใคร สมัครเป็นครั้งแรกนะทุกคนก็จะได้กล่องฟรีตรงนี้นะครับนี่กล่องฟรีตรงนี้เลยนะครับนี่นะถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับเป็นคลิปสอนนะตรงนี้นะครับก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาดูกันว่าตัวแรกนะทุกคนตัวแรกที่เราทำการเปิดมานะทุกคน มันจะได้อะไรนะทุกคนจะได้อะไรนะก็ขออภัยกับเสียงแสงด้วยนะทุกคน นี่ตัวแรกเป็น อะไรอ่ะทุกคน <laughs> เป็นที่ต่อหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยได้เยอะอยู่นะทุกคน ที่จิ้ม เฮ้ยใบพัดก็มาทุกคนเฮ้ยไม่รู้ว่าจะใช้ได้จริงเดี๋ยวขออนุญาตแกะออกก่อนนะขออนุญาตแกะออกเลยแล้วกันนะ เฮ้ยนี่นะทุกคน โอ้โหตก <laughs> นี่ก็จะได้ตรงนี้นะครับตัวต่อมาเดี๋ยวขออนุญาตแกะออกเลยแล้วกันนะทุกคนตัวต่อมานะครับก็จะเป็น power bank นะทุกคนผมก็ทำการ กดแลกเป็น power bank มานะทุกคน power bank มานะ นี่นะครับกดแลกมาเลยนะทุกคน เดี๋ยว พัสดุฉีกขาดแล้วทุกคน นี่ไม่รู้ว่าจะตรงปกหรือเปล่านะ แกะออกมาเลยทุกคน โอ้โห โคตรแน่นนะเฮ้ย power bank อ่ะทุกคนนี่ power bank นะก็ขออภัยกับแสงด้วยนะทุกคนขออภัยกับแสงด้วยแล้วกันนะนี่เป็น power bank นะทุกคนเป็น power bank นะครับตรงนี้นะ นี่นะก็ เฮ้ยนี่ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะชาร์จเข้าหรือเปล่านะ ตัวนี้นะครับก็ของมาจากจีนนะทุกคน 10,000 แอมป์นะทุกคน 10,000 แอมป์นะตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะใช้ได้กับตัวนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองประกอบลองดูนะทุกคน นี่แล้วก็ใส่ใบพัดเข้าไปนะ เดี๋ยว ใบพัดของเราตรงนี้นะครับเราก็ทำการประกอบนะเฮ้ย เสียบเข้าไปเลยทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ย หมุนเฉยอะทุกคนเฮ้ยเห็นไหมเฮ้ยใช้ได้นะทุกคนใช้ได้นะนี่นะครับกับพัสดุกล่องของเรานะทุกคนตรงนี้นะครับก็โอเคนะทุกคนนี่นะครับก็หมุนอยู่นะทุกคนหมุนอยู่นะครับตรงนี้นะครับก็ของครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนของครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้นะครับก็ตรง จัดส่งตรงนี้นะทุกคนนี่ตรงจัดส่งตรงนี้นะครับก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตรงนี้นะครับถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะทุกคนทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับสำหรับลิงก์แอป mangou ตรงนี้นะครับก็หมุนฟรีเลยนะทุกคนหมุนฟรีเลยนะก็ได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเคนะครับคลิปนี้ก็มาสอนเพื่อนนะทุกคนก็ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเจอในคลิปเลยละกันนะทุกคนในแอปเลยละกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในแอป mangou นะทุกคนก็เพื่อเข้าใจง่ายๆนะทุกคนตัวนี้นะครับเราก็เข้ามาในแอปนะทุกคนตรงนี้นะครับก็เป็นเกมฟรีนะทุกคนนี่ด้านบนนะครับก็จะเป็นรายชื่อนะทุกคนของคนที่ทำการสุ่มนะตรงนี้เป็นการสุ่มฟรีนะทุกคนสุ่มฟรีนะถ้าใครกดใต้ล่างคลิปของผมนะก็จะมีกล่องสุ่มนะตรงนี้นะครับกล่องของขวัญให้เพื่อนทำการกดอยู่นะครับ1กล่องนะทุกคน1กล่องเพื่อนๆนะครับก็มีโอกาสได้ของที่ราคาแพงนะทุกคนนี่เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนดูนี่กล่องราคาแพงพวกนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้พวก เหรียญพวกอะไรพวกนี้นะทุกคนเพื่อใช้ในการแลกพวกนี้นะครับก็ลองสุ่มได้นะทุกคนลองสุ่มได้ผมก็ทำการสุ่มมาแล้วนะทุกคนลองสุ่มมาแล้วก็ได้ตามวิดีโอนั้นเลยนะครับเขาไม่ได้มีการโฆษณาอะไรให้ผมนะทุกคนผมก็เป็นผู้ใช้คนหนึ่งนะครับที่หยิบยกเกมนี้ไม่ใช่เกมนี้ดิแอปนี้มาทำคลิปลองดูนะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้อยู่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนทำการเติมแล้วก็เอาไปสุ่มนะผมแนะนำให้เพื่อนทำการ กดสุ่มครั้งเดียวเท่านั้นนะทุกคนครั้งเดียวแล้วก็ กดทำการส่งนะทุกคนก็รอประมาณ7-11วันนู่นแหละโอ้โหโคตรนานเลยทุกคน7-11วันนะทุกคนก็ จะได้ของนะทุกคนก็จะได้ของที่เพื่อนๆจะหมุนนะทุกคนตรงนี้นะครับก็ลองมา ดูนะทุกคนว่าเพื่อนๆได้อะไรนะครับถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับสำหรับแอป mangou เกมนี้นะทุกคนตรงนี้นะครับโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ